ติดตามด้วยใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลย ใบแมงลักเฮาปลูกเองนะคะ แบบหลาย <laughs> เก็บผักอีตู่ค่ะ ใส่แกงเห็ดอีตู่หน้าบ้านเฮาเองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอีสานบ้านเฮา Channel นะคะ มื้อนี้สิมีเมนูเฮ็ดอาหารมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว นั่นก็คือ แกงเห็ดแดงก่อหรือว่าแดงหลวงใส่เห็ดรวมนะคะ ขั้นตอนและวิธีการและก็ความแซ่บสิเป็นจั่งใดนั้น ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เฮาก็ไปเบิ่งส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่าแกงเห็ดแดงก่อใส่เห็ดรวมน่ะสิมีหยังแหน่ เอาค่ะ อันที่หนึ่งก็คือเห็ดนะคะ เห็ดนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็ดแดงก่อเด้อค่ะ ตัวนี้เห็ดรวมนะคะ รวม วัสดุอุปกรณ์ที่สองที่จะนำเสนอนะคะ ก็คือใบออบแอบนะคะพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่หม่องหาเห็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะจังซี่เนาะ เป็นใบแทนส้มนะคะ เหมือนส้มผักติ้ว แต่เฮาเมนูมื้อนี้เฮาสิใส่ส้มผักออบแอบแทนนะคะ เป็นเครือเด้อค่ะ เป็นเครือ ลักษณะก็สิเป็นสีเขียวนะคะ ใต้ใบจะเป็นสีแดงนะคะ คุณสมบัติคือมีรสส้มนะคะพ่อแม่พี่น้อง อุปกรณ์ที่สามนะคะ ก็คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักปลูกเองนะคะ งามๆเลยนะคะ อุปกรณ์ที่สี่นั่นก็คือ บักพริกนะคะ พริกโขลกกับเกลือนะคะ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่ผู้มักนะคะ แต่ทางนี้มีผู้เฒ่ากินนำกะสิเฮ็ดเผ็ดธรรมดานะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือปลาร้านะคะ ค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำปลานะคะ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ค่ะ ตั้งหม้อกับเห็ดนะคะ แล้วก็ผักออบแอบนะคะ ขึ้นเตาเลยนะคะ สำหรับน้ำนะคะ น้ำ เทน้ำลงนะคะ น้ำเฮาบ่ต้องใส่หลายนะคะ เดี๋ยวน้ำสิออกมานำเห็ดนำนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเติมทีหลังก็ได้นะคะ ใส่จั่งซี้ก่อนนะคะ ใส่พริกตำลงไปนะคะ ปลาร้าตามลงไปนะคะ น้ำปลานะคะ เฮาสิใส่เล็กน้อยนะคะ แถบทางอีสานเพิ่นมักกินปลาร้ามากกว่านะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แกงเห็ดเฮาเริ่มเดือดแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าน้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำนะคะ ค่ะ ก็เติมน้ำลงไปนะคะ ปล่อยให้เพิ่นเดือดอีกจักหน่อยนะคะ โอ้ย ฟดได้ที่เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตชิมนะคะ ชิมน้ำว่าเพิ่นนัวบ่นะคะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ สองขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวเรียบร้อย ผงปรุงรสเรียบร้อย ผงปรุงรสแล้วนะคะ ติดตามด้วยใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลย ใบแมงลักเฮาปลูกเองนะคะ แบบหลาย <laughs> อุ้ย หอมนะคะ เฮ้ย สุดยอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงเห็ดแดงหลวงใส่เห็ดรวมนะคะ ค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงเห็ดแดงก่อใส่เห็ดรวมนะคะ แซ่บหลายพี่น้อง ซิมเบิ่งเบิ่งหันนะคะ อุ้ย ควันเลยค่ะ ควันตวดๆ เลยค่ะ ออกมาฮ้อนๆ เลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ แกงเห็ดแดงก่อนะคะ โอ้ แบบแซ่บนะคะ มาค่ะ กินข้าวกับยายเลิศนะคะ กินเลยยาย แซ่บบ่ เผ็ดบ่
พอดี
พอดี โอเค <laughs> เขาเฮ็ดแบบบ่เผ็ด แซ่บหลายค่ะ หวาน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ
ก็เห็นหวาน หวาน
เห็ดแดงกอมันหวานจ้ะ ส่วนใหญ่เป็นเห็ดแดงกอไง
โอ้ มันหวาน
แบบแซ่บค่ะพี่น้อง ฮ้อน ส้มพอดีบ่
มันก็ค่อยใส่
แล้วก็ค่อยมันเฒ่า
มันเลยเฒ่าสองจุ่ม เห็นอยู่บ่
ใส่จ้ะ ใส่เบิดแหละแม่เลือกให้
มันจะหวานหวาน
กินเยอะๆ ยาย ซื้อไว้แบบ ซื้อออมไว้ให้กิน กบออมใส่หวายนะ กบเฒ่าบ่แม่นมันแซ่บนะ ว่ากบเฒ่ามันหยาบ
หยาบ
กบพอดีพอดีนะ ย่างก่อนไหม
ล่นล่นเลยล่ะ
ว้าฮะ กินหลาย แน่บ่มีเลือดปานใด แต่ก็แซ่บอยู่ สมอยู่บ่พอดี
พอดีอยู่ สมพอดีว่าใส่ร้ายมันก็ผสมแล้ว
เหรอเขาเอิ้นสมพอดี
มันก็แม่นใช่ไหมจะผสมยัง
อ้าวเหรอ รู้ว่าสมออบแอบ
เออเอาแบบนั้นพอดี
ออบแอบแต่คุณสมบัติมันสมพอดีบ่ โอ้
ใส่ร้ายกับผสมเนี่ย มันพอดี ผักติ๋วกับใส่ร้ายมันสมเด้อ
ผักติ๋วใส่หลายมันสมเนาะ
ปลาบ่ได้ มันบ่
อันนี้ลูกใส่หมากหลายนะ
จะเหลือไว้ซ้ำนั่นบ่
แม่น
เบิ่งที่ไหนมันยังผสมมันพอดีเลย บ่ร้ายมันบ่ผักติ๋วซองใหญ่จัง
ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้ไงอะ หม่องเก็บเห็ดก็มี สุ่มออกแบบ โอ้ ก็เลย ทำเห็ดแดงกออยู่หม่องหั้น มันก็เกิดเนี่ยหม่องหั้นเลยอะ
อ่ะ ก็นั่นก็
นะ ก็เลยว่า ดีแฮงก็เลยว่า ธรรมชาติสร้างสรรค์มากเลย มานี่ลูก มานี่มาเข้ากล้องกับแม่ครับ มาเร็ว มานี่มาตรงนี้เร็ว
ยาย
ขาลูก
ยายกินเปิด
มานี่มานั่งลง นั่งลงเข้ากล้องกับแม่ ครับ น้องปูบาสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ครับ ยายพากิน หนูกินข้าวกับแม่ไหม
เวลาไปหาพ่อใหญ่บ่
หนูไปหาตามาเหรอ
ตาอยู่บ่
ไม่ ตาไม่อยู่ เพราะว่าพ่อบอกว่าตาไม่อยู่
อ่า
ลุงใจมาตอนค่ำ ลุงใจมาตอนค่ำ
มีเห็ดปวกตาบดอกนึงอ่ะ
พ่อหวานปั้นตัวพ่อ
ได้ปะ บ้านเดียวนี่ปวกตาบ
ลูกว่ามันหยาบ ย่านแม่บ่กิน
หยาบอีก
ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้เห็ดไข่ดง แซ่บหลายพี่น้องนะ ขอแลมกัน <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่ค่ะ ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ค่ะสิมีคลิปดีๆต่อไปเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะคะ กับยายเลิศนะคะ กับหนูนิตานะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ